มันอยู่เทิงๆ อะไรมันสอนอยู่เลิกโพด
โอ้ ส่อนฮวกครับ ส่อนฮวก
หลายคัก หลายคัก
โอ้ ได้ออเลย <laughs> บาทเดียว
ซ้ำต้มแกงในหม้อ
ไอ้สวยนี่ก็ดิ
บาทเดียวครับ
นี่ก็หน่อยก็มันได้หน่อยนี่ เอาซ่าออก ซ่าออก ซ่าไปขี้เงี้ยออก เอาเทใส่หม้อโลด
หมกเลยวะ หมกแห้งใบไม้เลย
ไปผู้นึงเรียกผู้นึงสอน
มันจังได้ไว
ได้บัดเผยไปด้วย แล้วก็บ่ใส่หม้อ
ไปทางไหนบัดนี้นะ
เอาขึ้นเทิงๆ ที่เก่าที่ไปลงเลิก หวกมันขึ้นมาฟัง
แหม มัน
ไปพวกกันสอน
ปล่อยได้ผมนะ
ไปในบ้านเนี่ยเฮา
โอ้ ใส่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 
ลุงนี่ลุง เอาตรงนี้
ลองดู ลองดูน่ะ
เอาไปลองดูเนาะ เดี๋ยวมันดังวะ
บ่
ลอง
เอาคุณเนาะ
ลองจับดิ เอาไปนี่
2 บาทก็พอตัว
ห้วย โลละพันพุ่นเด้อนี่
โอ้ นี่นะ ขายแล้วเสียกันโลละพัน
เดี๋ยวนี้นะ นี่นะ เดี๋ยวทางนี้ ต่ำๆ เดี๋ยวต้องคุยกัน
โน่ มีหอดปลาเข็งหน่อยเด้อล่ะสู
เข็งหน่อยก็มี เอาใส่ละ
โอ้ย มาแต่
จะมาน้ำหนักหน่อยนะ
พอละ
โอ้
มันหลายโพด
ถืออยู่เด้
ถือหลายโพด ไป ขึ้นไปหวัดนี่
เก็บไว้บ่ดิเจ้า
ว่าผาแยงมาใส่เนาะ ถ้าบ่เอาซ้ำมาใส่ซ้ำหน่อย
ชึบ
เก็บไว้บ่บ่ดิ
เอ้า เฮ็ดเลย
จับ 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 โอ้ เขียดนะ จับเขียด
พูดอ่ะ
เฮ้ย สร้างหัว
กินอยู่บ่เขียดจะหน้าเนี่ย
หมด
หมกแซ่บอยู่เด้
เท่เท่านี้อีกเดียว
หมกล้วนๆ
เทลงหล่น
<laughs> โอ
โอ้สอน2
้
บาทเนาะ
ตัวนี้
2 บาทได้พอกินละ
ไปเอาอีกวันนี้นะไปทางเลย
เดี๋ยว
บักเวียเพ่งวันถาพ่อถาลูกไปเรื่อยว่า
เรือสิมาอยู่หมู่บ้านแต่สอนได้เก้าละมือสองมือนี่ได้โอกาสสอนอีกคือเก่ามันบ่เบิดดอก
ได้สอนได้สอนบ่
น้ำมันหลาย
น้ำไหลตอนใช้กระถือเด้อ
อืม
อืม
แล้วมันก็เป็นขานี่3-4 มือมันก็
เป็นขาแล้ว
เป็นขาเต็มแล้ว
ถามร้านผัวจอยเมียจอย
ทางไหนนะวันนี้
260เนาะ
มันปลาหยาไปลูก
เนี่ยอันนี้เขามี อันนี้เป็น
เขาไม่ใช่ร้านมันโซ่ได้หนิ
บ่ ห้องโซนบ่แพงดอก
อันนี้เป็นแกง เพื่อจะพุ่นบ่ลูก จะพุ่นว่าอย่าง
บ่เลิกคุณบ่
บ่ได้ดอกแต่ว่า ต้องเดินขึ้นไป เดี๋ยว ทีนี้เขาจะเข้า เพื่อนเลย เพื่อนเลย ขึ้นไปตรงไปนี่ปุ๊บเลยบัด ไปไกลเลย ไป
ทำไมมีเพี้ยนเดิน
ที่ไหมอยู่บ่ ว่าอยู่มันหูมันมาเด้มันบ่ได้เฮ็ดงาน
เข้าใจ เดี๋ยว ไปเขา ไปเป็นว่า
เย็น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  เนี่ย
ใช่ล่ะ
จับเย็นขึ้นทั้งตัวเนี่ยลูกๆพูดอยู่หน้าบ้านลูก
ใช่ เย็นเย็น เขาจะยำข้อมึงอีกได้ไงนั่น
ๆเอาขึ้นตัวไปเลย
อะไรของ
เอาที่ได้นะโอ้จำไว้จำไว้นะ จำไว้กัน
ยางมัดไว้
โอ้สุดหน้านะกูนี่ ว่าทางทีมจะเฉียดนะ
โอ้ยก็ใส่นี่ละใส่ได้อยู่ เจ้าก็ใส่อยู่ในหม้อ
นุ่มๆตรงให้ทุกอย่าง
นั่นน่ะซื้อขาหน่ะนะ
เจ้าเหอะ
ชึบ จับกู
ถึกตลอด
คือเก่า โอ้เกลียด
โอ้คัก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 
โอ้ย
นี่ไปทัวร์ด้วย
เจ็บจะหน้าจะตัวไง
ถือคือเก่า เยอะ
นี่สิมาบ้านเนี่ยคนรับข้างกู
เดี๋ยวทางทีมใส่เฉียด
หรือมาก็เลยทำก็เลยบ่ได้มา
ข้างในกระทรวงอย่าง ข้างบนข้างสี่
ทำผิดนะ บรรยากาศทงไฮทงหน้าครับ
ความผิดหมดแล้วที
เฉียดเฉียดได้ทางไม่เปลี่ยนหรอก
แกงก็ได้วิ่งก็ได้ โอ้บุดเดียว <laughs> อืม
โอ้แต่แซ่บไปเฉียดหน้าเลยเนาะ
มันมาซอยอยู่หมองน้ำมาหน่อย
เอาตรงมาไอ้จอนี่ตรงนี้
โอ้ได้การเลยป่ะ
ว่าเอาอย่างนี้ ฟังเลยนี่เขาใกล้ๆนี่
มันมาอีกช่วยอีกสอง
ฟังนี่ตรงนี้ ใกล้ๆนี่เอามึงไปนี่หายไว้นี่
ขาวไอ้ขาวมาเก็บไว้ไหมขาว
เดี๋ยว
มาบ่เฮา
ข้านี่บ่ฮู้เรื่องหยังนี่
บ่เฮา
มาซ้อมมันก็ได้หมอนี่ละ
ก็เจ้าแลนไล่เฮามันแลนเข้าบ้านเนาะแลนดี
คือเดินเขา
เออ
อย่างเนาะ
มันบ่มีหมูซอยเว้ย
เอาขึ้นนี้เอาขึ้นนี้ นี่ก็จะบอก นี่ไหวแล้ว ไม่ได้ เอาไปเอาไป
จังได้ มันสิไปเบิดจังได๋
เมียงทางโบถึงน้ำตัว
อ้อย ให้ทั้งอยู่บ่ปานทั้งไว้แม่นบ่ น้ำใหม่กับน้ำเก่า
ออกก็หน่อยดิเหรอ
โอ้บาดเดียวไว้ โอ้ยโอ้ยก็บ่ได้หน่อยตัวนี้
<laughs> วิ่งสอน
หลายตัวนี้
วิ่งสอนให้ได้งามแล้ว เก็บทีละตัวสองตัวเนาะ
บ่เนี่ยละ
เอาเก็บเก็บนี่โพดขาย
ไม่ได้กินเหมือนละบ่ดิ ก็ได้หลาย
โพดขายหน่อยโพดขาย ไม่ได้โลด
อ่าตัว
ขีดละ20 บาท ที่ออกใส่กระมังหมดลุง เป็นไง
ที่กำลังไงได้บ่ เออ เอา อันเช่าออกไหม
น้อยนึง เจ้าเลยบ่ทันได้เก็บอยู่เด้นี่
เปิดตัวเก็บบ่ทันเลยบ่
เออ
ถูกครับเรียบร้อยเนาะ
มีเท่าไหร่ก่อน
20บาท
กินละเศร้าบ่นี่ ก็ถือบ่น้อย
โลละ50 บาทเขาเจ้ารับซื้อ
อ้อยไปตลาดโลได้ไหม
โอ้ยอย่ามาหาว่าโลละ 50 เลย
ไปหาเว้าเด้อ
<laughs> โลละ50 บาท
แต่กูโซ่ส่วนเดี๋ยวนี้
ซื้อเอาติ
เอาก็สามารถได้กินแล้วเนาะ
นี่ตัวหนึ่ง
เอาไปได้กินเท่านี้ไหม
สามสี่ตัวตัวตรงสิ เห็นไหม
2 โล 100
โอ้ใส่แล้วเนี่ยยัดเข้าตู้ไว้แต่กินเจ้า
อืม
โอ้แบบเลย
ไม่ได้หลายกินหมดบ่เนี่ย
โอ้ยคอยซอยคอยเฮ็ดไว้เท่าละเป็นกระปุกคุณ
ส่งไปใช่ไหมเนี่ย
เออเยอะอยู่
ส่งไปกรุงเทพ
ส่งไปคนกรุงเทพกิน
คนนี้ก็กินกันไม่ได้กัน
นี่
เออ
อันนี้เขียดครับ อันนี้ปูครับ
หลายคักหลายคัก
เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ4-5 บาท
เปิดอันนี้ไงมึงดู
ตาม
โอเคครับ
ตามย่อยรถกินนี่บ่
เดี๋ยวจะสอนอีกอยู่3-4 บาทครับผม
เอามาสั่นจ้อสั่นจ้อ
ครับผมเจนี่ก็ได้ครับ